สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตาม ดาวโจรสตาร์กับลาวประตูชัย เมื่อวานนี่ สุดลาวประตูชัยเอ้ยมื้อเช้านี่แหม สุดลาวประตูชัยก็มีแตก ตัวจอเนาะพี่น้องเนาะศูนย์สองอยู่สุดท้ายหมู่ของลาวเอกตาพี่ละ ดาวโจรสตาร์เขาสองลูดพี่น้อง เอามาเบิ่ง ก่อนสิเบิ่งวันที่ยี่สิบหกกันเบิ่งมื้อนี้ก่อนพี่น้อง มีตัวใดแน่เขาเนาะ ดาวโจรสตาร์วันที่ยี่สิบห้ามกราคมคือมื้อนี้ ที่ผ่านมา แต่มื้อเช้าผลละมาแต่ตีหนึ่งผลละมา ดาวโจรสตาร์จับโค เก้าศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์กลมเด่นเก้าศูนย์ล่อง เจ็ดศูนย์ เขาหมดทั้งเก้าศูนย์ทั้งเจ็ดศูนย์นะพี่น้อง แต่ว่าบ่แตก แตกตรงๆบ่พี่น้องกันนี่ เป็นจังใดเก้าเจ็ดศูนย์พี่น้อง ผู้ได้ติดตาม ยุกะ คอมเมนต์มาให้เห็นได้เด้อว่ายังติดตามกันอยู่ ของ ดาวโจรสตาร์แตกตรงๆพี่น้องสามตัว เก้าเจ็ดศูนย์ ตัวโหลดกับเก้าสามได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดติดตาม คอมเมนต์มาบอกปูแน่ ขันเบิ้งคลิปเบิ้งสุดนี้ไปแล้วก็ได้ ลาวประตูชัยมาให้กำลังใจปูหลายๆเด้อบัดนี้เด้อแตกแล้วแตกแล้ว จับคู่ เก้าหกเก้าสี่ เจ็ดหก วิ่งเก้าหกกลมเด่นเก้าหก ล่องเจ็ดหก สามตัว บ่แตกพี่น้องสามตัวบ่แตกบ่เว้าบ่มาตั้งแต่ตัวแตก คือมันผ่านมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสันติภาพแตกเขาต้อง ลาวประตูใส่หลุดเด้อพี่น้องเด้อบ่เขา ลาวสันติภาพ จับคู่เจ็ดแปด เจ็ดแปด สองแปดสามแปด วิ่งเจ็ดแปดกลมเด่นเจ็ดแปด ล่อง สามแปด วิ่งเขาลูดแปดพี่น้อง เขาจอบแปดสามเด้อพี่น้องเด้อตรงตรงเลย ได้แปดสาม เป็นตัวกลับพี่น้องลูดกับเขาแปดได้แปดสาม สามตัวก็แม่นเหยียบแตกผลละพี่น้องหกแปดสาม หกแปดสามเกือบแตกเด้อพี่น้องเด้อ ประชาชนลาวสี่ห้า หกห้าหนึ่งเจ็ดวิ่งสี่ห้ากลมเด่นสี่ห้าร่อง หนึ่งเจ็ด เขาสี่พี่น้องได้สี่สาม ว่าเขาทั้งสี่ทั้งเขาเขาเขาสี่หาไม่พี่น้องเขาทั้งสี่ทั้งหา เขาสองตัวเริ่มเบิ้ง ได้ประชาชนลาวได้สองหาได้สี่สามน้ำพี่น้อง เขาบนเถาลางตัวนี้สองลูดโอ้ยเริ่มเบิ้งเริ่มเบิ้ง ได้สองหา กับสี่สาม เขาสองเขาบนลางเลยพี่น้องได้สองลูด แต่เล่า เอกตาพี่น้องบ้านี้จับคู่ แปดศูนย์ศูนย์สอง สามศูนย์วิ่งแปดศูนย์กลมเล่นแปดศูนย์ล่องสามศูนย์ เขารูดศูนย์พี่น้อง แต่ตัวจอเป็นสองศูนย์แตกตรงๆพี่น้องสองศูนย์สอง ศูนย์สองเข่าศูนย์สองแตกเลยพี่น้องเด้อเอาพอได้เข้ามาแล้วกัน ไปต่อพี่น้อง วันที่ยี่สิบหกไปต่อ บ่รอดแล้วแตก เทิงแตกสามตัว ของดาวโจรเพิ่นบอกว่าอยู่คนละกลุ่มเนาะ กลุ่มนี้ก็ได้หลายรูดแตกรูดเอาเอาแตกรูดไปรถพี่น้อง ดาวโจรก็ได้ ดาวโจรสตาร์ จับคู่ ห้าสาม ห้าสาม หกสาม หกสามห้าหก ห้าหก วิ่ง วิ่ง ห้าสาม ห้าสามวิ่งสามตัว หกห้าสาม ห้าสาม สามห้าหก สามตัวสามห้าหก หกห้าสามวิ่งห้าสาม กลมเด่นเน้นจอรูดห้าสาม ร่องห้าหก ลาวประตูชัย ตู ชัย ลาวประตูชัย จับคู่ สองเกต สองเกตเก้าสอง เก้าสอง สามสี่ สามสี่วิ่ง วิ่ง วิ่ง สามสี่ วิ่งสองเกต เหยียบมันเขียนสามสี่ตัวนี้ เย็บเข้าไปสองเกตวิ่งสามตัว สามสองเกต สามสองเกต เกตสามสี่ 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 สามสองเกต วิ่งสองเกตกลมเด่นสองเกต ล่องสามสี่ ลาวสันติภาพ สันติ ภาพ จับคู่ หกเก้า ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง วิ่ง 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 หกเก้า สามตัว หนึ่งหกเก้า เก้าศูนย์หนึ่ง สามตัวเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งหกเก้าวิ่งหกเก้า กลมเด่นหกเก้า จอหลุด ล่อง ศูนย์หนึ่งจอหลุดโมเมนต์ล่องศูนย์หนึ่งนะพี่น้อง นั่นแหละล่องศูนย์หนึ่ง จอหลุด จอหลุด ประชาชนลาว ชา ชน ลาว ประชาชนลาวจับคู่ แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดเจ็ด สามหก สามหก วิ่ง วิ่ง แปดหนึ่ง สามตัว สามแปดหนึ่ง สามแปดหนึ่งหนึ่งสามหก หนึ่งสามหก หนึ่งสามหก สามแปดหนึ่ง วิ่งแปดหนึ่งกลมเด่นเน้นจอหลุดแปดหนึ่ง ร่องสามหก สามหก ลาวเอกตา ลาวเอกตา เอก ตา เอกตา จับคู่ สามสี่ สามสี่ หกเจ็ด เจ็ดแปดสาม สามวิ่ง วิ่ง สามสี่ สามตัว แปดสามสี่ แปดสามสี่ สี่แปด สี่แปดสาม แปดสาม สี่แปดสามแปดสามสี่ วิ่งสามสี่ กลมเด่นเน้นจรูดสามสี่ ร่องแปดสาม เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อไผเข้ามาแล้ว แคปหน้าจอกันมาเบิ่ง ตัวได้มักกระจัดตัวได้ขัดกระพานเด้อ มือเช้านี่พานเมดแล้วพี่น้องมีแจกสามตัวน้ำอยู่ดาวโจร ของ สุดล่าประตูไส้กระแตกลูดพี่น้องเต็มเต็มพี่น้องได้ จักลูดละได้หนึ่งสอง สอง สามสี่ หนึ่งสองสามได้สี่ลูด ได้สี่ลูดพี่น้อง แตกหนึ่งได้สี่ลูดแตกลูดแล้วพี่น้อง แตกคักคักลูดผู้ใดติดตามก็ ได้มีคำ ปลาทูขาหมูขาไก่ที่น้องพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้นำเลยเด้อเป็นกำลังใจให้ปูนะ ดาวโจนสตาร์พี่น้องวันที่ยี่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับคู่ ห้าสามหกสาม ห้าหกวิ่งห้าสามกลมเล่นห้าสามล่องห้าหก สามตัวหกห้าสาม สามห้าหก ลาประตูไส้สองเจ็ดเก้าสอง สามสี่วิ่งสองเจ็ดกลมเล่นสองเจ็ดล่อง สามสี่ สามตัวสามสองเจ็ด เจ็ดสามสี่ ลาวสันติภาพ หกเก้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง วิ่งหกเก้ากลมเล่นหกเก้าล่องศูนย์หนึ่ง สามตัว หนึ่งหกเก้า เก้าศูนย์หนึ่ง ประชาชนลาวแปดหนึ่งแปดเจ็ด สามหก วิ่งแปดหนึ่งกลมเล่นแปดหนึ่งร่องสามหก สามตัวแปดสามแปดหนึ่ง หนึ่งสามหก ลาวเอกตาสามสี่หกเจ็ด แปดสาม วิ่งสามสี่กลมเล่นสามสี่ร่องแปดสาม สามตัว แปดสามสี่ สี่แปดสามพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้อย่าลืม เอาไป รุ่นกันพี่น้อง รุ่นโชคกันผู้ใดโชคมันจังไดกะส่งข่าวให้ปู่หูจักนี่เด้อเป็นมีโชคมีมันจังไดก็ได้โชคลาภจังไดก็ให้ติดตามกันหลายๆบอกมือบอกพวกมานำเด้อมาเบิ่งนำกัน เอาไปพิจารณาเบิ่งให้โชคดีมีชัยกันทุกคู่ทุกคนเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ให้พอโชคพอลาภกันทุกคู่ทุกคน <coughs> ให้เงินไหลนองทองไหลมาอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพี่น้องเด้อให้สุขสบายกันทุกคู่ทุกคนทุกทั่วหน้าให้คนพารักษาเทวดาคุ้มครองพ้อกันไม่สุดต่อไปพี่น้องมื้ออื่น สวัสดี